ผู้มีบุญนะครับในประเทศออสเตรเลียครับจากเมืองซิดนีย์ เมลเบิร์น บริสเบน และใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญใหญ่ มหากาลทานที่ 1 ปีมีเพียง 1 ครั้งเท่านั้น ณ วัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาสุธรรม สุรัตโน ปเรียนธรรม 9 ประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และประธานภาคพื้นโอเชียเนีย ท่านประธานสงฆ์ นำสาธุชนทุกท่านนะครับสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร นั่งสมาธิกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีล 5 กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับ โดยมีกัลยาณมิตรสมทรงมาเงา กัลยาณมิตรปริยาภรณ์บำรุง และกัลยาณมิตรเจมมี่ โกวิทจินดาชัยนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์จำนวน 29 รูปที่เมตตาเป็นเนื้อนาบุญในครั้งนี้ ภาคบ่ายคณะประธานกฐินและสาธุชนได้ร่วมกันตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินอันงดงาม เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีอย่างสงบและศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นได้รับเกียรติจากกัลยาณมิตรฉัตรนพดล อักษรสวาทผู้แทนกงสุลจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่กัลยาณมิตรบุษกรเบลดเลนและกัลยาณมิตรจำเรียงขาวเกตท่านประธานกฐินจะได้นำทุกท่านกล่าวคำถวายผ้ากฐิน และน้อมนำผ้าไตรกฐินถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายพานดอกไม้โดยกัลยาณมิตรลภัสจิตติวสุรัตน์และกัลยาณมิตรรุจิราชัยเสือ ส่วนกัลยาณมิตรไบรอันและกัลยาณมิตรบุษกรเปลดเลนได้กล่าวขอบพระคุณคณะท่านประธานกฐินและสาธุชนที่ร่วมงานบุญในครั้งนี้ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ให้โอวาทก่อนที่คณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนได้ถวายจตุปัจจัยเทียธรรมและรับพระของขวัญที่ระลึกไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญร่วมกันในครั้งนี้ครับ